สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลานคำหล่าพาแซ่บ Channel นะครับ วันนี้มาเสนอเมนูเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยตราช่อแช่มนะครับ เอางามๆ นี่เลย โอ้ เส้นงามคักครับ ดูเส้นใสปิ๊งเลยอะ มาพี่น้อง บ่ต้องพูดหลายดอก ไทยก็ต้องใส่ถั่วป่นก่อนเนาะ ถั่วป่น ถั่วทุบ ตามด้วยมะนาวครับ ขาดบ่ได้เด้มะนาวเนาะ ผัดไทยเนาะ โอ้ ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยครับ เห็นเขารีวิวนะ ก็เลยว่าลองซื้อมาดูแล้ว เส้นงามดีแท้เลยนี่ครับ ดูเส้นเงางามขนาด ในซองเขาก็จะมีเส้นมาให้ แล้วก็น้ำซอสของเขา บ่ต้องปรุงเพิ่มเลย ใส่ มา นี่เลย ซูดได้ไหม กินเส้นต้องซูดด้วยพี่น้อง นี่เลย ของชอบเลยครับ เส้นๆ นี่ครับ เอ้า กุ้งพี่น้อง มาแล้ว มันดูดเอามันมัน